นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโชคเนรมิตฟาร์ม ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านไชยา พรหมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะผู้ปฏิบัติงานค่ะ ท่านได้เข้าเยี่ยมฟาร์มวัวโชคเนรมิตฟาร์มเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ และยังได้การรับรองจากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อแสดงว่าโชคเนรมิตฟาร์มได้รับการรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มโคเนื้อ เป็นตัวอย่างที่ดี และเป็นแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรรากหญ้าต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
ทักทายขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านไชยา พรหมาครับผม โชคเนรมิตฟาร์มนะครับได้มีโอกาสต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ ท่านก็
ตอนแรกก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับทาง ด่านทางปศุสัตว์นะครับที่ ทั้ง กรมปศุสัตว์นะครับที่ให้เกียรติและไว้วางใจให้เรา มอบความไว้วางใจให้เราได้รับฟาร์ม จี เอ พี นะครับ มาตรฐานโคเนื้อของจังหวัดมหาสารคามนะครับ นะครับสำหรับกิจกรรมที่มีวันนี้นะครับก็ว่าท่านรัฐมนตรีออกมาเยี่ยมนะครับทางเราขอมาตรฐานการส่งออกจุดประสงค์หลักๆของทางฟาร์มก็คือเพื่อจะนำโคส่งออกเวียดนามนะครับง่ายๆนะครับนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ราคาตกต่ำอยู่ตอนนี้นะครับเราจะได้ร่วมมือกันช่วยกันนะครับมันน่าจะสำเร็จแล้วล่ะครับเพราะว่าทุกคนช่วยผลักดันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง กรมปศุสัตว์ทางสหกรณ์ทาง ทั้งจังหวัดเลยครับไม่ว่าท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับนะครับเพื่อผลักดันให้พี่น้องเกษตรกรได้มีข้อกักมาตรฐานเพื่อการส่งออกนะครับโดยวัตถุประสงค์ของผมที่การสร้างฟาร์มมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแรกๆนะครับโดยผมทำตามฝันของผมที่ผมเกิดมาเป็น ลูกเกษตรกรนะครับแล้วผมมีแบ็คที่ดีนะครับผมเป็นลูกเขยตลาดนัดโคกระบือนะครับคุณพ่อตาลึกบุญเหลือพลเสนนะครับที่เป็นแบ็คหลังที่คอยให้คำปรึกษานะครับ แล้วจากที่ผมลาออกจากงานประจำนะครับ เกี่ยวกับ สถาบันการเงินนะครับตำแหน่งก็พอสมควรนะครับแล้วเมื่อปีห้าแปดแล้วผมจึงมุ่งมั่นเพื่อจะมาทำฟาร์มแล้วทีนี้เราจึงมีแนวความคิดที่อยากจะทำฟาร์มที่มันเป็นมาตรฐาน เมื่อปีหกสามนะครับเราก็มีทุนพอสมควรเราจึงหาพื้นที่ที่เหมาะสำหรับที่จะทำฟาร์มนะครับโดยตามฝันของตัวเองตั้งแต่เด็กนะครับทีนี้ อยู่ๆนะครับมีท่านด่านนะครับท่านบริษัทจังหวัดนะครับมาแนะนำนะครับอยากให้เรา ทำฟาร์ม กักสัตว์เพื่อการส่งออกก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับกับที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับคือสโลแกนของเราเพื่อพัฒนาเกษตรกรรากหญ้าสู่สากลอยู่แล้วนะครับจึงจึงได้เกิดมีวันนี้
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและ สหกรณ์นะครับท่านไชยา พรหมาประจำแท่นเพื่อรอรับการกล่าวรายงานครับผม
กับผมนายวิบูลย์ แววจิตผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคาม ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม รู้สึกยินดีและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กรุณาเดินทางมาพบปะชาวบ้านจังหวัดมหาสารคามในวันนี้
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญเจ้าของฟาร์มนะครับคุณสุพจน์อดสอนนะครับได้กล่าวรายงานประวัติและข้อมูลฟาร์มต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านไชยา พรหมานะครับท่านสส ทุกท่านนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับและหัวหน้าหน่วยงานราชการทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตรงนี้คือผมเป็นคนโชคดีหน่อยคือลูกชายของผมทั้งสองคนมีใจเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์นะครับทั้งสองคนผมก็เลย ให้ลูกชายคนโตดูแลฟาร์มตรงนี้นะครับสาขาสองนี้นะครับโดยคุณ สิทธิกรอัครสอนนะครับเป็นชื่อของเขานะครับแต่ผมคุณสุพจน์อัครสอนนี้หรือตู่นี่นะครับเป็นผู้ดูแลนะครับหนุนหลังนะครับให้ทุกอย่าง support ทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกชาย เป็นการสร้างการอะไรนะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งเลย เลยเราเลยขอฟาร์มมาตรฐานนะครับโดยการแนะนำของท่านปศุสัตว์จังหวัดและทีมงานนะครับก็ผ่านเรียบร้อยนะครับทีนี้ ท่านปศุสัตว์จังหวัดก็เลยบอกว่าที่เราฝันไว้ที่อยากจะมีฟาร์มมาตรฐานเพื่อกักเพื่อการส่งออกเราจึงเราจึงมีวันนี้ขึ้นมานะครับโดยมีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานเขาบอกช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะครับนี่แหละครับคือวันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านไชยานะครับมามาเหยียบที่ฟาร์มเรานะครับถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยท่านเข้ามาชมฟาร์มนะครับโดยจะมีพี่น้องมาต้อนรับก็ประมาณ สองถึงสามร้อย
ครับผมไม่เคยเห็นความใหญ่ขนาดนี้เลยที่ผ่านมาไม่เคยเห็น ต้องขอชมเชยนะครับปรบมือให้กับ ของเนรมิตฟาร์ม เราต้องการให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ได้เข้ามาสนใจในอาชีพนี้ ให้ได้เห็นว่าอาชีพปศุสัตว์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย เราถือว่าเป็นอาชีพรองเป็นอาชีพเสริม แต่วันนี้รัฐบาล และผมได้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยและกำกับดูแลกรมปศุสัตว์เนี่ย เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าจะทำให้อาชีพปศุสัตว์เป็นอาชีพหลัก
ครับก็ขอขอบคุณทาง ทุกทีมงานเลยครับทั้งกรมปศุสัตว์ทั้งส่วนของจังหวัดทั้งหมดครับท่านผู้ว่าราชการทุก ทีมงานทั้งหมดนะครับนะครับที่ให้ ให้เกียรติทางโชคเนรมิตเป็นอย่างมากเลยครับไม่มีอะไรจะตอบแทนได้นะครับนอกจาก คำขอบคุณจริงๆนะครับครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เห็นภาพแบบนี้แล้วเราก็ภูมิใจในความเป็นนักสู้ของโชคเนรมิตฟาร์มจริงๆค่ะ เริ่มต้นจากศูนย์ ลูกชาวนาตัวจริง ต่อสู้ทำตามความฝันจนทุกวันนี้เป็นฟาร์มวัวระดับสากลมูลค่ามหาศาล และยังคืนสู่สังคมด้วยการช่วยเหลือเกษตรกร เป็นตัวอย่างที่ดีในการเลี้ยงวัว หากเราตั้งใจจริง สักวันก็ต้องเป็นวันของเราค่ะ